เจ็ด วันเท่านั้น VICHY จัดหนักจุกๆ ลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สาวก VICHY แบบเรารู้งี้คือรีบพุ่งตัวไปเลย แล้วจะบอกว่ารอบเนี้ยคือของเยอะของฉ่ำมากแม่ ขอเปิดด้วยเซรั่มขวดแดงตัวดังจาก VICHY คือใครกังวลจุดด่างดำต้องตัวนี้เลยจ้า แล้วได้สัมผัสเนื้อเซรั่มเขาคือซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเลิศต้องมีติดบ้าน นี่ค่ะ อีกตัวที่ต้องมีสำหรับคนที่อายุเริ่มเยอะรอยลึกเริ่มตกมาใต้ตา ต้องจัด VICHY Light Active Retinol เลย อย่างวิซีขวดเนี้ยเหลือพันต้นๆเองสำหรับคนอยากผิว glow เออแล้วใครแบบกังวลเรื่องผิวไม่อิ่มน้ำต้องจัดไฮยาผิวฟูอิ่มน้ำตัวนี้เลยเซรั่มเนื้อดีมาก เนี่ยสินค้าอื่นๆเขาก็ขนมาลด เซรั่มรอบดวงตาราคาดีมาก อยาก boost ผิวเด้งอิ่มน้ำคืนความอ่อนเยาว์ต้องจัดตัวนี้ และก็ยังมีน้ำแร่ที่ boost ผิวแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก ใครมีจุดด่างดำแนะนำ บี สาม Anti Dark Spot เลย จัดเซตนี้ไปจบแน่นอนคู่หูหน้าผิวฉ่ำครีมกลางวันและกลางคืนเฮ้ยเราว่าอันเนี้ยเป็นเซตกลางวันกลางคืนที่ใช้ง่ายคือเติมน้ำให้ผิวฉ่ำบอกเลยว่า VICHY ทำขนาดเนี้ยทางเราจะพลาดหรอ คือลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทางเราคือตุนของช่ำๆใครไม่มาคือพลาดมากรอบนี้คือของเยอะเลย รีบเลยทุกคนโปรปังแบบนี้จัดแค่ เจ็ด วันเท่านั้นช็อปหน้าร้านหรือออนไลน์ก็ได้เลยที่ Watsons